สวัสดีครับอยู่กับเราอีกครั้งนะครับฝึกพากย์ไปเรื่อยนะครับวันนี้เรามาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณต่อสู้ระดับพระเจ้าตอนที่106ถึง110นะครับไปรับชมกันเลย ทางเข้าหอสมบัติ ชินหนานข้าขอเตือนเจ้าเอาไว้ในอนาคตระวังตัวให้ดีเถอะ ไปกันเถอะ นายน้อยชินหนานข้างหลังท่าน พวกเราต้องมาส่งเขากลับ ขอบคุณผู้อาวุโสวันนี้ข้ามีความสุขมากที่ได้มาหอสมบัติ นอกจากนี้หากมีงานประมูลอีกในอนาคตโปรดแจ้งข้าด้วยแน่นอนว่าข้าจะทำตัวให้ว่างไว้ พวด นายน้อยฉินหนานภูเขาสองลูกข้างหน้าเราคือพื้นที่ของชั้นนอกและพื้นที่ของชั้นใน ทั้งสองเป็นที่อยู่อาศัยของศิษย์ฝ่ายนอก อีกทั้งสถานที่แห่งนี้ยังได้รับการปกป้อง การสอดแนมเอาไว้ด้วย นอกจากนี้ที่อยู่อาศัยของชั้นนอกและชั้นในจะถูกจัดแบ่งเป็นกลุ่มๆ การจัดกลุ่มมีความสำคัญอย่างไร มันค่อนข้างสำคัญมากทีเดียว เช่นนั้นข้าจะอธิบายให้ ฟังอย่างง่ายๆ ที่อยู่บ้านที่หนึ่งจะมีขนาดมากกว่าที่อยู่บ้านที่5ถึง5เท่าและมากกว่าบ้านที่10ถึง10เท่าซึ่งมันต่างกันอย่างมาก นายน้อยฉินหนานท่านอยู่ในอันดับที่5ของศิษย์ฝ่ายนอกท่านจึงได้รับอนุญาตให้อยู่ในบ้านระดับที่5อย่างที่ข้าบอกหากอันดับของท่านเพิ่มขึ้นบ้านของท่านก็จะถูกเปลี่ยนเช่นกัน และหนานกงเฉินคือผู้ที่อยู่ในบ้านหลังที่หนึ่ง หากหนานกงเฉินอยู่ในบ้านหลังที่หนึ่งแสดงว่าเขาจะต้องแข็งแกร่งพอสมควร ข้าควรเร่งพัฒนาความแข็งแกร่ง แล้วหวงหลงเสี่ยวหลินและโฉอวินอยู่อันดับที่เท่าไหร่ และตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหน ในบรรดาศิษย์ฝ่ายนอกหวงหลงคืออันดับที่2โฉอวินคืออันดับที่13และเสี่ยวหลินคืออันดับที่20พวกเขาได้รับภารกิจและออกจากนิกายไปเพื่อทำการฝึกขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะครับผม นายน้อยฉินหนานนี่คือบ้านของท่าน บ้านของอันดับที่5ก็น่าประทับใจมากแล้วและบ้านพักของอันดับที่1จะเป็นอย่างไรนะ ความต่างของอันดับที่5และอันดับที่1ต่างกันเพียงแค่นี้แต่ผลประโยชน์ที่ได้รับนั้นแตกต่างกัน โดยสิ้นเชิง นายน้อยฉินหนานเช่นนั้นวันนี้ข้าขอตัวก่อนเข้าใจแล้ว ไปหิงวันนี้ข้า ต้องขอบคุณเจ้ามากทั้งเรื่องการประมูลและยังช่วยนำทางมาที่นี่ ไม่มีปัญหาข้าเพียงแค่ทำในสิ่งที่สมควรจะทำเท่านั้น เยี่ยมไปเลยตอนนี้ข้าใกล้ชิดกับนายน้อยชินหนานเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นแล้ว ฟุบ ในครั้งนี้ข้าได้รับประโยชน์ยิ่งนักข้าไม่คิดว่าตาที่ได้รับ มาจะช่วยให้ข้าได้รับสมบัติมา3อย่างโดยไม่ต้องเสียอะไรเลย ของส่วนใหญ่ที่ได้รับมาข้ารู้วิธีใช้เว้นแต่เรื่องโสมที่ข้ายังไม่แน่ใจ ตามที่เห็นผ่านดวงตาแห่งจิตวิญญาณต่อสู้ศักดิ์สิทธิ์มีปริมาณพลังจำนวนมากหลบซ่อนและหลับไหลอยู่ จะต้องมีบางอย่างที่ใช้ในการปลุกมัน เข้าใจแล้ว กัดไปที่นิ้วนะฮะ เมื่อพูดถึงอาวุธหรือสมบัติหายากมันต้องใช้เลือดสดๆดังนั้นข้าควรจะต้องลองดูวิธีนี้ ฟุบ ฟุบ แสงขึ้นที่ของพระเอกนะฮะฟุบ โสมกำลังดูดไปนะฮะผม นี่มัน เอ๊ ดอกไม้เจ็ดสี อัญมณีสมุทรเม็ดยาเก้าโคจรทองคำและแม้แต่เม็ดยาจักรพรรดิของข้า พวกมันทั้งหมดหายไป ไอ้เจ้าขยะบ้านี่ ตายไปซะ พระเอกโดนพาดันออกมานะครับ เอาของของข้าคืนมา ซะ เสียงอะไรมีบางอย่างอยู่ภายในโสม ดวงตาแห่งจิตวิญญาณต่อสู้ศักดิ์สิทธิ์ มีคนอยู่ในโสม เจ้ากำลังมองอะไร หยุดจ้องข้าแบบนั้นได้แล้วข้าเป็นเจ้าหญิงนะ ตอนนี้พลังของข้ายังไม่เพียงพอและคงจะหลับไหลอีกครั้งในไม่ช้านี้ ในฐานะที่เจ้าเป็นทาสของข้า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเจ้าต้องรวบรวมยาจำนวนมากมายข้า เจ้าหญิงอะไรของเจ้าและเจ้าบอกว่าข้าเป็นทาสของเจ้าและต้อง คอยหายามาให้เจ้าอีกอย่างนั้นหรือ อย่าอยู่เลย ข้างในนั้นเกิดอะไรขึ้นมีคนกำลังฝึกอยู่หรือ พลังช่างน่ากลัวยิ่งนักใครกันที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ข้าจำได้เขาคือชินหนาน ผู้ที่ได้อันดับหนึ่งของการทดสอบความสามารถ เขาสามารถเข้าสู่เขตแดนลึกลับ และยังสามารถสังหารผู้มีฐานการบ่มเพาะในขั้นที่10ของเขตแดนกายาแบ่งเบา มีจิตวิญญาณต่อสู้ระดับ9ขั้นหวงได้ด้วย นั่นมันเป็นความสามารถที่น่ากลัวจริงๆ ชินหนานข้าหวังว่าเจ้ายังสนุกได้ตอนที่เจ้ายังมีเวลาอยู่ เมื่อถึงเวลาของข้า ข้าจะทำให้เจ้าได้รับรู้ถึงความโกรธของข้าต่อสิ่งที่เจ้าทำ บ้าชะมัดนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้ารู้สึกถึงความไร้พลังของตัวเอง ฮ่า ไก่ รอก่อนเถอะเจ้าโสมเมื่อถึงเวลาข้าจะเอาคืนให้สาสมเลยคอยดูเถอะ 10 วันต่อมาไว้ยังโกหก อย่างที่คาดไว้เลยภูเขาของศิษย์ฝ่ายนอกนั้นมีพลัง ฉีที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ ด้วยการฝึกฝนเพียง10 วันข้าก็สามารถเข้าสู่ขั้นที่9ของเขตแดนกายาแบ่งเบาสำเร็จ การ ฐานการบ่มเพาะณปัจจุบันของข้า ข้าน่าจะสามารถจัดการกับหนานกงเฉินได้หากใช้ร่วมหนึ่งทลายสวรรค์ อย่างไรก็ตามหนานกงเฉินอยู่ในขั้นครึ่งของเขตแดนเซียนเทียนและยังอยู่ในไม่ห่างจากขั้นที่1เขตแดนเซียนเทียนมากนัก พลังของเขาตอนนี้มากกว่าขั้นที่10ของเขตแดนกายาแบ่งเบา ทั้งหมดเป็นเพราะเจ้าโสมบ้านั่น หากข้ามีดอกไม้เจ็ดสีและอัญมณีสมุทร ข้าคงเข้าสู่ขั้นที่10ของ เขตแดนกายาแบ่งเบาไปแล้ว เฮ้อ ข้าคงต้องทำการบ่มเพาะแบบนี้ต่อไปสินะ ศิษย์ทุกคน ให้ทำการออกมาภายนอกณลานหยกขาวตอนนี้ศิษย์ชั้นในได้มาที่นี่เพื่อมอบคำบรรยายให้แก่เรา บรรยายแต่ว่าข้าอยากจะบ่มเพาะต่อ หากใครไม่เชื่อฟังจะถูกลงโทษด้วยยาเซียนเทียนจำนวน10,000 เม็ด เฮ้อ ฝึก สนามฝึก ข้าได้ยินมาว่าผู้ที่จะมาบรรยายในครั้งนี้คือท่านพี่หลีหงแหละ เป็นนางจริงๆหรือ นางไม่เพียงแต่มีจิตวิญญาณต่อสู้ระดับ9ขั้นหวง แต่นางยังอยู่ใน10อันดับแรกของศิษย์ ชั้นในอีกด้วย หากท่านพี่หลีหงเป็นผู้ให้คำบรรยายในครั้งนี้ ข้าว่ามันจะต้อง ต่างจากผู้บรรยายครั้งก่อนแน่ๆ ดูเหมือนว่าวันนี้เราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆกันบ้างแล้วแหละ ฟุบ ฟู ทุกคนเงียบซะ หากใครไม่ปฏิบัติตามจะถูกลงโทษ หลีหง วันนี้ข้ามาเพื่อทำการบรรยายให้พวกเจ้ามิใช่มาช่วยเรื่องการบ่มเพาะ และจะไม่สอนวิธี การต่อสู้ใดๆให้พวกเจ้าด้วย ข้ามาที่นี่เพียงเพื่อจะบอกว่าโลกใบนี้กว้างใหญ่มากขนาดไหน พวกเจ้าทุกคนต้องตั้งใจ ฟังกันให้ดีๆ หากใครกล้าไม่สนใจคนผู้นั้นจะได้ลิ้ม รสชาติหอกของข้า ท่านพี่หลี่หงคนนี้น่าสนใจยิ่งนัก ไม่เพียงแต่นางจะมีฐานการบ่มเพาะอยู่ในขั้นที่6ของเขตแดนเซียนเทียน นางยังอยู่ในเขตแดนลึกลับขั้นต่ำเช่นเดียวกับข้าด้วย นางไม่ใช่คนที่จะประมาทได้เลย ในทวีปชาหลันของเราแบ่งพื้นที่หลักๆเป็นบนและล่าง ภูมิภาคตอนบนกว้างใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อ มีโอกาสนับไม่ถ้วนที่จะพบสมบัติและผู้บ่มเพาะ ส่วนภูมิภาคตอนล่างมันราวกับเพียงหนอนบึงหากเทียบกับภูมิภาคตอนบน นิกายจิตวิญญาณลึกลับของเราอยู่ในภูมิภาคตอนล่าง พื้นที่ตอนล่างมีประเทศมากกว่า100ประเทศและมีนิกายมากกว่า500นิกาย นิกายเหล่านี้อยู่ในระดับเดียวกับนิกายเรา อันดับต้นๆของทั้ง500นิกายมีฐานที่ ศักดิ์สิทธิ์อยู่3แห่งและนิกายทั้งหมดก็ได้รับการจัดการโดยทั้ง3ที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ ในภูมิภาคตอนล่างพวกเขาถูกจัดให้ อยู่ในระดับสูงสุดของการบ่มเพาะ ศิษย์คนไหนบอกข้ามาว่าเขตแดนการบ่มเพาะมีอะไรบ้าง ฟุบ กายาเขตแดนแบ่งเบาไปอ่านเอาเองนะครับผม ฐานการบ่มเพาะแบ่งเป็น เขตแดนกายาแบ่งเบา เขตแดนเซียนเทียน เขตแดนจักรพรรดิ เขตแดนบรรพบุรุษ เขตแดนปกครอง เขตแดนราชัน เขตแดนศักดิ์สิทธิ์ เขตแดนก่อเกิด เขตแดนมหาราชัน และเขตแดนพระเจ้า ดีมาก ฐานการบ่มเพาะแบ่งออกเป็น10เขตแดนและเขตแดนจะมีอยู่10ขั้น ผู้นำนิกายของเรานั้นอยู่ในจุดสูงสุดของเขตแดนบรรพบุรุษ อย่างไรก็ตามภูมิภาคตอนบนนั้นยังมีผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนที่สูงกว่า อีกมากมาย ตอนนี้พวกเจ้าทุกคนคงรู้กัน แล้วว่าการที่พวกเจ้าได้เข้าสู่นิกายจิตวิญญาณลึกลับ เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น อย่าลำพองตน ว่าตัวเองเหนือฝ่าผู้ใด ความจริงพวกเราทุกคนรวมถึงข้าก็เป็นเพียงมดตัวเล็กๆในทวีปที่กว้างใหญ่แห่งนี้ ศิษย์คนนี้สามารถตอบคำถามของข้าได้ นี่คือตาของข้าเจ้ามีอิสระที่จะไปหาข้าเมื่อเจ้าอยู่ในพื้นที่ของศิษย์ ชั้นใน ลับไป เหตุใดเขาจึงได้ลับตาล่ะ ไม่รู้สิ มันก็แค่คำถามง่ายๆ ข้าเองก็สามารถตอบได้เช่นกัน หากคำพูดของท่านพี่หลีหงเป็นความจริงโลกใบนี้ช่างกว้างใหญ่ยิ่งนัก และการได้เข้าร่วมนิกายจิตวิญญาณลึกลับ ก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของหลายๆอย่างเท่านั้น สิ่งสำคัญที่สุดคือข้าต้องเสริมสร้างความแข็งแกร่งของข้าเพื่อที่จะพร้อมสำหรับการเผชิญหน้ากับโลกที่กว้างใหญ่นี้ และเพื่อขึ้นสู่จุดสูงสุด ชินหนานหยุดก่อน ก่อนหน้านี้เจ้ากล้ารังแกข้าที่หอสมบัติและระดับการบ่มเพาะของข้าในตอนนี้ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้า แต่ข้าไม่ใช่คนที่จะยอมถูกแกล้งง่ายๆ วันนี้ข้าจะให้เจ้า ได้ลิ้มรสความโกรธของข้า เจ้าควรคุกเข่าและขอโทษข้าซะเดี๋ยวนี้ นั่นมันห้าพยัคฆ์ร้าย ชายคนนี้คือใครกันที่กล้าไปหาเรื่องกับ หนานกงเอ๋อและห้าพยัคฆ์ร้ายแบบนั้น เขาคือชินหนานอันดับหนึ่งของการทดสอบความสามารถและสร้างประวัติศาสตร์ทำการทดสอบที่ป่าไผ่โบราณได้1,000 ก้าว ข่าวลือบอกว่าเขายังเป็นคนที่สามารถฆ่าสุดยอดอัจฉริยะได้ สามารถฆ่าสุดยอดอัจฉริยะได้หรือ หากมองในแง่ความแข็งแกร่งแล้วล่ะก็ห้าพยัคฆ์ร้ายจุดแข็งของเขาคือการร่วมมือกัน หากพวกเขาร่วมมือกันสู้ล่ะก็คนอย่างชินหนานหาได้เป็นคู่ต่อสู้ของพวกเขาไม่ วันนี้ข้ายุ่งค่อยมาใหม่วันหน้าก็แล้วกัน ฮ่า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 ชินหนาน เจ้ากลัวข้าอย่างนั้นสินะ เจ้าพยายามจะหนีข้า พวกเราห้าพยัคฆ์ร้ายอย่างนั้นสินะ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าได้สิ่งของไปมากมายหลังจาก จบการทดสอบความสามารถ เจ้าส่งพวกมันทั้งหมดมาให้ข้าซะดีๆ มิเช่นนั้นอย่าว่าข้าไม่เตือน ข้าไม่มีอะไรจะให้พวกเจ้าหรอกนะ ดูเหมือนว่าการต่อสู้พวกเจ้าคงจะเป็นทาง เลือกเดียว เจ้าอยู่ในเขตแดนลี้ลับของหนึ่งเดียวกับอาวุธแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนั้นหาได้สำคัญไม่ หากพวกข้าร่วมมือกันไม่มีทางที่เจ้าจะรอดไปได้แน่ เราคือห้าพยัคฆ์ร้าย ดูคุ้นๆนะ นั่นมันรูปแบบแสงลึกลับทั้งห้า เมื่อห้าพยัคฆ์ร้ายต้องการชนะคู่ต่อสู้ พวกเขาจะรวมตัวกันและใช้รูปแบบนี้ ข้าได้ยินมาว่าจะต้องอยู่ในเขตแดนเซียนเทียนเท่านั้น จึงสามารถทำลายรูปแบบแสงลึกลับทั้งห้าได้ เช่นหนานเจ้าเห็นหรือไม่ นี่คือสิ่งที่เจ้าได้รับ เพราะเจ้ากล้ามาทำให้ข้าโกรธยังไงล่ะ วันนี้ข้าจะบอกเจ้าให้นะ วันนี้นอกเจ้าจะถูกข้าจัดการแล้ว ข้ายังจะเอายาทั้งหมดของเจ้าไปหากเจ้ากล้ามาให้ข้าเห็นหน้าอีก เช่นนั้นหรือ งั้นวันนี้ข้าจะทำให้เจ้าได้เห็นว่ามันง่ายแค่ไหนที่จะทำลายรูปแบบแสงศักดิ์ลึกลับทั้งห้าของพวกเจ้า ดวงตาแห่งจิตวิญญาณต่อสู้ศักดิ์สิทธิ์ ทุกคนลุย คิดจะทำลายรูปแบบแสงศักดิ์สิทธิ์แสงลึกลับทั้งห้าของพวกเรา เจ้าคงกำลังฝันอยู่สินะชินหนาน <sighs> ตุ้ม รูปแบบแสงลึกลับทั้งห้าถูกทำลาย นี่มาเรื่องแบบนี้มันอะไรกันแม้น่ะ หนานกงเฉินยังต้องลำบากเพราะรูปแบบแสงลึกลับทั้งห้าเลยนะ เป็นไปได้อย่างไรกันเหตุใดชินหนานเจ้าถึงได้รู้วิธีจัดการกับรูปแบบแสงลึกลับทั้งห้าได้กัน ตูม ชินหนานเจ้าคิดจะทำอะไรของเจ้ากัน ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ลานฝึกของนิกาย หากเจ้ากล้าทำอะไรล่ะก็เจ้าจะต้องถูกลงโทษตามกฎของนิกาย ห้าพยัคฆ์ร้ายตอนแรกข้าไม่คิดจะเสียเวลากับพวกเจ้า เพราะข้าได้เรียนรู้อะไรมากมายจากการบรรยายของท่านพี่หลีหง แต่ว่าพวกเจ้าก็กล้าที่จะคิดทำลายข้าและยังคิดที่จะเอายาของข้าไปอีก เรื่องทั้งหมดนั่นคงจะเป็นการเข้าใจผิด พวกเจ้ากล้าที่จะเอายาของข้าไป สิ่งที่ข้าเกลียดมากที่สุด คือการเอายาของข้าได้ทั้งๆที่ข้าไม่อนุญาต พวกเจ้ายังกล้าเอายาของข้าอีกหรือไม่ ไม่หรือ เช่นนั้นก็เอายาทั้งหมดของพวกเจ้ามาให้ข้าเดี๋ยวนี้ พวกเรายอมแพ้แล้วครับ ได้โปรดไว้ชีวิตพวกเราด้วยเถิด หนานกงเอ๋อ มานี่เดี๋ยวนี้ต่อไปคือตาของเจ้า ท่านพี่ชินหนานายท่านชินหนานี่คือยาทั้งหมดของข้าท่านสามารถนำไปได้ทั้งหมดข้าผิดเองที่คิดจะเอาชนะท่านได้โปรดอย่าทำอะไรที่ใบหน้าของข้าไม่นะได้โปรดไม่ข้าบอกว่าอย่าทำอะไรที่ใบหน้าของข้าจบไปแล้วนะครับขออภัยนะครับผม